นิยามของคำว่าดิน คุณนิยามไว้ว่าอย่างไร สำหรับพวกเรา ดิน คือคุณค่าสู่ทุกสรรพชีวิตบนโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกำลังธรรมกับผมจักรพันธ์เปรี่ยมสูงเนินครับ วันนี้เราเดินทางมากันที่อำเภอโชคชัยครับ จังหวัดนครราชสีมา เราอยู่กันที่วัดด่านเกวียนนั่นเองครับ วัดด่านเกวียนแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับผมที่เป็นวัดต้นแบบชุมชนคุณธรรม อยู่คู่ควรและก็อยู่ควบคู่นะครับกับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ชาวโชคชัย และก็ชาวด่านเกวียนมาอย่างยาวนานครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมไปชมความงดงาม ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถหลังเก่า และบอกบุญครับเพื่อที่จะร่วมสร้างแรงบุญกำลังใจ กับการประดิษฐานพระอุโบสถหลังใหม่ ที่มีความวิจิตรและมีความงดงามรออยู่ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันครับ และในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันและก็โอกาสอันดีอย่างมากเลยทีเดียวครับ ที่เราทีมงานรายการกำลังธรรมครับ จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสอีกหนึ่งบริบทของทางวัดด่านเกวียน กับโครงการดีๆครับ นั่นก็คือบวรออนทัวร์บ้าน วัด โรงเรียน ข้าราชการ หรือว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนครับที่เดินทางเข้ามา นี่แหละครับเป็นการตอบโจทย์บริบทของทางรายการของเราได้เป็นอย่างดีครับ วันนี้อำเภอโชคชัยเปิดบ้านต้อนรับทีมงานรายการกำลังธรรมพร้อมกับบวรออนทัวร์กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น ไปติดตามผ่านเรนและภาพสวยๆของรายการกำลังธรรมพร้อมๆกับพวกเราได้เลยครับ ท้องฟ้าที่ดูสดใสในยามเช้าของอำเภอโชคชัยวันนี้ เป็นอีกหนึ่งภาพที่คุ้นชินตาสำหรับผู้ที่เดินทางสัญจร หรือแวะเวียน เพื่อสัมผัสถึงเครื่องปั้นดินเผา ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดนครราชสีมา อยู่ในบ้านด่านเกวียน อำเภอโชคชัย ห่างจากตัวเมืองโคราชเพียง สิบห้า กิโลเมตร เอกลักษณ์ที่งดงาม คงหนีไม่พ้น คาราวานเกวียนที่อยู่ของบ้านด่านเกวียน จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ในสมัยก่อน ดินด่านเกวียนหรือด่านเกวียน เป็นพาหนะสำหรับพ่อค้าเหล่านั้น มักนำดินจากสองฟากฝั่งลำน้ำมูล มาทำภาชนะใช้สอยต่างๆ เช่น โอ่ง อ่าง ไหปลาร้า โดยได้ทำตามสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน และในปัจจุบัน ด่านเกวียนมีชื่อเสียงมากในฐานะที่เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผา ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ ซึ่งเป็นความงดงามที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง ณ วัดด่านเกวียน ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นั่นเองครับ พลังแห่งธรรมที่ส่องสว่างอยู่ใจกลางชุมชนบ้านด่านเกวียนแห่งนี้ เกิดจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ พร้อมทั้งในวันนี้ ถือเป็นโอกาสอันดีของทีมงานรายการกำลังธรรม ที่ได้กราบนมัสการท่านพระครูโอภาสธรรมนาถ ท่านเจ้าอาวาสวัดด่านเกวียนองค์ปัจจุบัน ท่านได้บอกเล่าเรื่องราวของวัดด่านเกวียนแห่งนี้ว่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ครานั้นวัดด่านเกวียนได้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่สี่ สังกัดมหานิกาย โดยตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นมาก่อนได้รับพระราชทานวิสุงครามสีมาครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยวัดด่านเกวียนตั้งอยู่ที่ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่ หกสิบสาม ตารางวา ปัจจุบัน พระครูโอภาสธรรมนาถ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส โดยท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรวัดราชชั้นโท เป็นพระครูโอภาสธรรมนาถ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก พระราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งท่านคือพระนักพัฒนาอย่างแท้จริง ทั้งท่านยังได้นำชาวบ้านสร้างสะพานข้ามแม่น้ำมูล เพื่อสัญจรไปมา ระหว่างวัดและชุมชนปัจจุบัน ได้มีการสร้างศาลาอเนกประสงค์ กุฏิสงฆ์คอนกรีต พร้อมทั้งพระอุโบสถหลังเดิมที่มีอายุเก่าแก่ เดิมเป็นอุโบสถไม้ หลังจากการชำรุดทรุดโทรม ทางวัดด่านเกวียนจึงได้บูรณะขึ้น เพราะภายในพระอุโบสถหลังงามหลังนี้ ได้ประดิษฐานองค์หลวงพ่อใหญ่แห่งวัดด่านเกวียน ซึ่งถือเป็นพระประธานคู่วัดด่านเกวียน และเป็นแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนบ้านด่านเกวียนแห่งนี้อีกนั่นเองครับ นิยามของคำว่าดิน คุณนิยามไว้ว่าอย่างไร สำหรับพวกเรา ดิน คือคุณค่าสู่ทุกสรรพชีวิตบนโลก เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ก่อเกิดวัฒนธรรม ก่อเกิดอารยธรรมของชุมชนต่างๆ เป็นต้นกำเนิดเกษตรกรรม หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ และยังเป็นแหล่งสำคัญของระบบธรรมชาติ ที่ตั้งมั่นให้เห็นถึงบริบทความเป็นจริง เป็นปัจจุบัน จนเกิดอารยธรรม วิถีแห่งชีวิต การดำรงอยู่ และเมื่อดินรอรวมกัน เป็นปึกแผ่นหนา ความงดงามของชุมชนจึงเกิดขึ้น เป็นการศึกษาเรียนรู้ธรรมะ และธรรมชาติไปในคราวเดียวกัน
ความเป็นมาของวัดที่อยู่ในชุมชนของบ้านด่านเกวียน ได้รับการตั้งถูกต้องตามกฎหมายก็เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก มาจนถึงปัจจุบันก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปี แล้วก็ในส่วนของชุมชนที่มีเจ้าวาดเป็นผู้ปกครองมาสิบรูป อันนี้คือส่วนของทางวัดที่มีความเป็นมา แล้วก็ในส่วนที่ในชุมชนเมื่อก่อนเดิมจะมีวัดเพียงแค่หนึ่งวัดเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ในในเขตตรงนี้ ในศาสนสถานที่เป็นความเป็นมาตั้งแต่เดิมก็คือโบสถ์ที่ที่เรามองเห็นที่เราที่อยู่ตรงนี้คือโบสถ์หลังเก่า ซึ่งโบสถ์หลังเก่านี้ได้รับการบูรณะในครั้งแรกเนี่ยเป็นเป็นโบสถ์บอกว่าเป็นโบสถ์หลังไม้ ต่อมาจึงได้ทำโบสถ์หลังปัจจุบันนี้ครอบลงมา แต่ว่าในความทรุดโทรมก็ด้วยสภาพกาลเวลา จึงมีโบสถ์หลังใหม่ที่กำลังตั้งอยู่ที่เป็นโบสถ์สองชั้น ในความเป็นมาของโบสถ์สองชั้นที่ทำเนี่ยคือในส่วนของด้านข้างล่างชั้นล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนด่านเกวียน และส่วนที่ทำอยู่ด้านบนที่เป็นตัวโบสถ์ก็คือเอาดินด่านเกวียนทำหลังคาซึ่งออกแบบโดยเฉพาะเฉพาะของวัดด่านเกวียนโดยโดยเฉพาะที่ใช้ดินด่านเกวียน และจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของด่านเกวียนที่ให้บ่งบอกถึงผู้ที่มา ชมหรือว่ามาเยี่ยมมาเยียนจะได้มองเห็นว่าดินด่านเกวียนก็มีคุณค่า ในส่วนที่ ที่ดูแลปกครองมาเนี่ยคือหลวงพ่อ เจ้าวาด ท่านก็ให้แนวคิดหรือว่าให้ให้ ได้ทำก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการทำที่เรียกว่าพัฒนา บูรณะในสิ่งของที่มันเป็นของเก่าเช่นโบสถ์แล้วก็ในส่วนของที่เราเพิ่มเติมเรา สร้างใหม่ก็คือมีทั้งกุฏิมีทั้งศาลาแล้วก็มีทั้ง เมนชาปนสถานที่ที่เริ่มทำมาแล้วก็มาดูแลในส่วนของที่มองว่าการพัฒนาของวัดก็ขึ้นมาตามลำดับในในส่วนกว่าแต่ก่อน หลวงพ่อองค์พระประธานเนี่ยซึ่งเป็น องค์แรกของอุโบสถหลังแรก ซึ่งมี ที่บอกว่ามีชุมชนที่เป็นชาวขา มาเริ่มแรกด้วยการตั้งทำเครื่องปั้นดินเผา ต่อมาจึงเห็นบอกว่าโบสถ์หลังแรกก็จึงมาปั้นเป็นพระพุทธรูปแต่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในในความเชื่อของชุมชนบางคนอาจจะมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็หรือว่ามาขอพร พอมาขอพรเนี่ยบางคนก็อาจจะได้สำเร็จตามความประสงค์ที่ขอแต่บางคนก็อาจจะยังไม่ถึงเวลา อันนี้คือความเชื่อความศรัทธาของคนในชุมชน แล้วก็ในส่วนขององค์พระประธานเนี่ย เมื่อก่อนอาจจะเป็นองค์ที่คือตามประวัติที่ถามปู่ย่าตายายคนที่มีอายุ แก่เฒ่าในสมัยนั้นก็มองว่า พระพุทธรูปในครั้งแรกอาจจะไม่สวยอาจจะดูแล้วยังไม่ไม่ถูกตาหรือว่าไม่สวยเท่าที่ควรจึงมีการปรับปรุงเพื่อปรับเปลี่ยนเป็นครั้งที่สองแต่ว่าที่มองเห็นว่าในปัจจุบันที่ เห็นลงลงรักปิดทองซึ่งเป็นทองแท้ๆเนี่ยซึ่งมีญาติโยมที่มีศรัทธาเคารพนับถือในหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อใหญ่วัดด่านเกวียน ท่านมีความเคารพมีความศรัทธาจึงมาให้ช่าง เป็นมาปิดทองลงรักปิดทองแต่ว่าการลงรักปิดทองเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะมาทำขัดให้ผิวให้เนียนจะเป็นของใหม่ ฉันจึงให้ ทำแบบเดิมหมายถึงว่าลงรักปิดทองเลย จึงเห็นเป็นว่ารูปร่างของหลวงพ่ออาจจะเป็นแบบผิวแบบเดิมๆจะไม่จะไม่เรียบจะไม่เนียนเหมือนของใหม่เพราะฉะนั้นจึงอนุรักษ์จึงคงความสภาพแบบเดิมแบบเก่าไว้ก่อน จ้ะ ในความการเตรียมพร้อมเนี่ยซึ่งเรามองว่าชุมชนที่จะมา ทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชนที่เป็นชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์ในของจังหวัดนครราชสีมา เราก็มีการเตรียมความพร้อมคือ ปรึกษาหารือหรือว่านัดโยมมาประชุมว่าเราจะทำการต้อนรับแขกผู้มาเยือนเราอย่างไร เราก็วาง จัดทีมที่คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่จะมาชมหรือว่ามามามาดูเรานี้แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นการต้อนรับ อันนี้คือเป็นการจัดการต้อนรับซึ่งชุมชน มีทั้งบ้านมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนซึ่งมีทั้งนักเรียนมาให้ข้อมูลมาเป็นมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็ส่วนของผู้ใหญ่ของชาวบ้านก็ มาให้การต้อนรับ ในส่วนตรงนี้ คือในในส่วนของที่ ยึดเป็นหลักในในการดำรงหรือว่าในการที่เราจะหลวงพ่อจะบอกว่าให้ มีความสามัคคีเพราะเราอยู่ในชุมชนต้องมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเรามีมีความสามัคคี ไม่ว่างานอะไรก็จะสำเร็จแต่ว่าถ้าหากว่าเราแตกความสามัคคีกันเมื่อไรเมื่อนั้นงานหรือว่าองค์กรของเราจะอยู่ร่วมกันลำบากเพราะฉะนั้นที่มีการยึดไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของทางวัด เป็นกิจกรรมหลักไม่ว่าจะเป็นในช่วงออกพรรษาที่กวนข้าวมัทุปายาตหรือมีกิจกรรมต่างๆเนี่ย หลวงพ่อจะให้ยึดหลักในความสามัคคีของชุมชนเอาไว้เพราะว่าการที่มีความสามัคคีแล้วมารวมตัวมาช่วยกันตลอดก็จะเป็นผลดีต่อชุมชนต่อวัดต่อบ้านของเรา
คุณผู้ชมครับบริบทของทางวัดด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ครับ ทำให้พวกเราทีมงานรายการกำลังธรรม ได้เห็นถึงคุณค่าและก็ได้เห็นถึงความงดงามความวิจิตรที่ทางท่านเจ้าอาวาสนั้นท่านยังคงสืบสานและก็ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายครับสืบเนื่องยึดถือปฏิบัติ และในวันนี้ครับทีมงานรายการกำลังธรรมของเราทุกๆคนได้เข้ามาสัมผัสด้วยตาของเราเองครับ หากกล่าวถึงดินด่านเกวียนหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทางวัดนั้นได้มีการเก็บรักษาไว้ซึ่งคุณค่าและบริบทที่งดงาม และวัดด่านเกวียนแห่งนี้สมคำร่ำลือครับที่เป็นวัดต้นแบบทางด้านคุณธรรมทางด้านการปฏิบัติและทางด้านจริยธรรมอย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปชมความงดงามสีหน้าแววตากิจกรรมดีๆกับบวรออนทัวร์ณวัดด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นเช่นไรบ้างนั้นติดตามได้กับรายการกำลังธรรมในเบรกต่อไปครับ กลับเข้าสู่รายการกำลังธรรมในเบรกที่สองครับคุณผู้ชมครับ หากพูดถึงนะครับอำเภอโชคชัย และก็พ่อแม่พี่น้องชาวด่านเกวียนนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมครับว่าบรรยากาศและก็ความคึกคักนะครับผมที่วันนี้รายการกำลังธรรมของเราได้เดินทางมาที่วัดด่านเกวียนครับกับโครงการดีๆ นั่นก็คือ บวรออนทัวร์และสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เราได้เห็นถึงบริบทของทางวัดด่านเกวียนนะครับ วัดที่มีความเจริญงดงาม มีความรุ่งเรือง มีความสวยสดงดงาม จะเพียงแค่วัดอย่างเดียวไม่ได้ครับ นั่นก็คือจะต้องประกอบไปด้วยบ้าน วัด และก็โรงเรียนที่มีความงดงามอย่างถึงที่สุดครับ และในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมครับ ไปชมความงดงามของคำว่าบวรอย่างแท้จริง ที่วัดด่านเกวียนแห่งนี้ยังคงตอบโจทย์และเก็บรักษาไว้ตั้งแต่อดีตจบจนถึงปัจจุบันได้อย่างงดงามและลงตัวกับรายการกำลังธรรมไปชมพร้อมกันได้เลยครับ คำว่าบ้าน วัด และโรงเรียน สามสิ่งนี้คือแรงพลังในการพัฒนาชุมชน ที่จะนำมาซึ่งความเจริญภายในจิตใจ ความงดงามของพุทธศาสนิกชน โดยเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคน ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วน ต้องมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนเองอย่างมีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงชีวิต เพื่อชุมชนที่เข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน อย่างที่ชุมชนบ้านด่านเกวียนแห่งนี้ ได้ถูกรับเลือกให้เป็นชุมชนต้นแบบ และวัดด่านเกวียนแห่งนี้ ได้รับคำชื่นชม ในการเป็นวัดแห่งคุณธรรมต้นแบบ โดยเกิดโครงการหลากหลาย โครงการขึ้น อาทิ ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาชุมชน โครงการทางด้านการเกษตร เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ และสร้างความพอเพียงให้กับชุมชน นั่นจึงทำให้พวกเราได้เห็นภาพที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ ทีมงานรายการกำลังธรรม ได้มีโอกาส พบเจอ และเข้าร่วมกิจกรรมบวรออนทัวร์ที่มาเยี่ยมเยียนณวัดด่านเกวียน ซึ่งโครงการบวรออนทัวร์คือโครงการที่เน้นในการใช้ต้นทุนมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนด่านเกวียนแห่งนี้ ทั้งภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญา และภูมิทางวัฒนธรรม ของชุมชนมาช่วยกันกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจ วิถีชีวิต และการพัฒนาในเรื่องราวของพุทธศาสนิกชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเชิงท่องเที่ยว ทางด้านวัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อการลดรายจ่าย สร้างรายได้อย่างพอเพียง ด้วยศาสตร์ของพระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยพลังที่เรียกว่าบวร ณ วัดด่านเกวียนแห่งนี้ ที่งดงามเมื่อสายตาของเราได้มอง และงดงามมากยิ่งขึ้น เมื่อใจของเราหยุดนิ่ง และเข้ามาสัมผัส วัดด่านเกวียนแห่งนี้นั่นเองครับ
จะพูดถึงกิจวัตรประจำวันก่อนเนาะตอนเช้า ถ้าไม่ใช่วันพระเนี่ยเราก็จะตักบาตรตอนเช้าเนาะพระไปออกเป็นบิณฑบาตแล้วเวลาเก้าอ่าแปดค่ำสิบสิบห้าค่ำเนี่ยเราก็มาทำบุญที่วัดค่ะแล้วก็เวลามีงานประจำปีเนี่ยเนาะอย่างเวลางานเข้าพรรษาเราก็จะมาทำบุญตักบาตรอ่าแล้วเวลาวันออกพรรษาเนี่ยก่อนวันออกพรรษาเนี่ยจะมีประเพณีกวนข้าวทิพย์หรือกวนข้าวมัทุปยาตเนาะที่ด่านเกวียนเนี่ยจะขึ้นชื่อที่ว่ากวนข้าวทิพย์เนี่ย มีสามสิบแปดกระทะสามสิบแปดกระทะเนี่ยเป็นมงคลสามสิบแปดประการเนาะการร่วมมือของคนที่จะมาช่วยกัน ทำพิธีกวนข้าวทิพย์เนี่ยก็ต้องเยอะคนเยอะจะมาปอกมะพร้าวจะมาทำตอนวัน ก่อนงานเนี่ย ก่อนงานประมาณสองอาทิตย์เนี่ย ก็จะไปหาฟืนมาไว้ ทำใหม่กวนข้าวทิพย์เนาะเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็พออาทิตย์ต่อมาก็จะมีการไปเอาดินดินของเครื่องปั้นเราเนี่ย
ปั้นเตา
มาปั้นเตาเนาะ แรงงานที่ใช้เนี่ย จะเป็นส่วนมากจะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเนาะเพราะว่าจะต้องเหยียบดินจะต้องมาเหลาไม้ไผ่เนาะมาขัดมาสานให้เป็น เตาก่อนเนาะพอถึงวันที่เราจะมาทำกวนข้าวทิพย์เนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมน้ำผึ้งเตรียม ถั่วดินถั่ว งาพวกแป้งพวกกะทิเนี่ยจะต้องใช้แรงงานคนเยอะแยะเนาะ เป็นการร่วมมือร่วมใจของชุมชนเราและชุมชนใกล้เคียงอพอ พอตกตกเย็นเนี่ยเราจะมีการนำเด็กนะเนาะเด็กที่สาวพรหมจารีคือยังไม่เนี่ยยังไม่ได้เป็น เดือนเนี่ยเนาะ มาร่วมกันอ่าเป็นเขาเรียกนางนางพรหมจารีนางชีน้อยๆนี่แหละเนาะประจำประจำเตากระทะสามสิบเอ็ดเตาเนี่ย เตาละหนึ่งคนแล้วก็มาแล้วก็จะมีพิธีพระสงฆ์ก็จะทำพิธีสวดประมาณสักสามโมงเย็นเนี่ยก็จะนำ
ที่
แม่ขาวน้อยเนี่ยเนาะ มาร่วมกวน
เรียกสาวพรหมจารี
จากสาวพรหมจารีเนี่ยมากวนก่อน
ครับ
ก่อนที่ ชาวบ้าน จะกวนจะต้องมีสาวพรหมจารีและพระสงฆ์มาทำพิธีก่อน
ในนามของด่านเกวียนนะครับบวรออนทัวร์คือ ทางวัฒนธรรมเนาะครับเอาด่านเกวียน เป็นตัวชูโรงนะครับ คือด่านเกวียนมีต้นทุนอยู่แล้วครับ เรื่องวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ตอนนี้คืออีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เห็นความสำคัญของ ประชาชนนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ จึงขอร้องขอเรียนเชิญให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ ทางวัฒนธรรมก็มา ดำเนินการในโครงการนี้นะครับ คือก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ ในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ บวรออนทัวร์มีส่วนที่ช่วย นะครับ ส่วนที่ช่วยในการผลักดันด่านเกวียน นะครับ คือตอนนี้ ทางวัดมี แปลงนาสาธิตนะครับ อันนี้คือ มันจะเกี่ยวกับความสามัคคีภายในชุมชนแล้วเนาะ เริ่มจากการดำ นะครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวจะเก็บเกี่ยวช่วง
พฤศจิกา
ช่วงพฤศจิกานะครับ ช่วงธันวาพฤศจิกานี่แหละ จะมีการลงแขกดำนาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ถ้า ว่างยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ คือประเพณีตัวนี้ทั้งทั้งดำนาทั้งเก็บเกี่ยวแหละครับ จะเป็นตัวที่ลงแขกหมดเลย ครับแม้กระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วมีการนวดเข่านะครับ อันนี้ชาวบ้านจะช่วยกันเยอะมากนะครับ
คุณผู้ชมครับ มนต์เสน่ห์ของอำเภอโชคชัย ผ่านเรนและผ่านรายการกำลังธรรมเพียงแค่ สามสิบ นาที ไม่เพียงพอจริงๆครับ ความงดงามบริบทที่วันนี้ทางรายการกำลังธรรมของเราพาคุณผู้ชมมาชม ซึ่งเป็นภาพที่งดงามครับ และก็เป็นการเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าอย่างมากณวัดด่านเกวียนแห่งนี้ ซึ่งเป็นความเมตตาและเป็นความกรุณาอย่างแท้จริงของท่านเจ้าอาวาสครับ ที่ท่านนั้นได้มีเมตตาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการให้ความรู้ และก็ได้อบรมสั่งสอน พร้อมทั้งบอกบริบทของทางวัดด่านเกวียนแห่งนี้ครับ ให้พวกเราทุกๆคน ได้เข้าถึง และก็ได้มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลาด้วยครับ วันนี้ถือว่าครบถ้วนอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยว วิถีธรรม วิถีพุทธ ในรูปแบบใหม่ๆ ที่พวกเราครับเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบนี้แหละฮะจะต้องเก็บและก็รักษาไว้ แนวตามแนวทางขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง และไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยงามที่อยู่ภายในวัดแล้ว รอบๆวัดครับ วัดด่านเกวียนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นแปลงนานะครับของทางวัดเอง ศูนย์การเรียนรู้เอง หรือว่าจะเป็นลานธรรมการปฏิบัติ นี่แหละฮะถือว่าตอบโจทย์อย่างมากครับ อย่างที่ได้บอกไปนะฮะน่าอิจฉาอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวด่านเกวียนนะครับ และก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่อำเภอโชคชัยแห่งนี้ครับ ที่มีวัดต้นแบบแห่งคุณธรรมอยู่ใกล้ชุมชนเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ชุมชนมากน้อยเพียงใด จะต้องทำงานประสานกันครับ ทั้งบ้าน โรงเรียน และก็วัด ซึ่งวัดด่านเกวียนทำงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ตามบริบทและก็วิถีพุทธอย่างแท้จริงครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วของรายการกำลังธรรมนะฮะ พบกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้า จะเป็นวัดที่สวยงาม อยู่ใกล้บ้านของคุณผู้ชมมากน้อยเพียงใด หรือว่าจะเป็นวัดที่คุณผู้ชมนำเสนอมาทางรายการของเรา สามารถติดตามได้ครับ ผ่านทางช่องทางแฟนเพจกำลังธรรม และสถานีโทรทัศน์ KCTV เคเบิล ที วี ของชาวนครราชสีมา วันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ